มาแล้วด้วยกัน
จ้า
มาจ้า
โอ้หนังสือนะจ้าสระอะ
ด้วยกัน
จ้า
อ่ะอ่ะ
เออสระอะ ที่เรามุเจ้าเบิ้ง เบิ้งเบิ้งเบิ้งน้องพลอยบอกว่ายายแตนสระอะมานะ ไหนลูก
อ่ะอ่ะ
สระอะ สระอา
อ่ะ
เออสระอะ
อ่ะ
เออสระอะสระอา สระอิสระอี อี สระอึสระอื
มันมันพ่อแม่นะ
อ เหม็นอะไรลูก
มันลุง
เหม็นเอาใหม่นะทำให้
เหม็นลุง
เหม็นยุงอะไร
เหม็นลุงพอ
ยุงกัดมึงเหรอ
นี่ เข้าไปนี่
สระอะสระอา
ขอ
สระแอะสระเอ
ได้แล้ว
สระอสระอ
เนี่ยดูเนี่ย
สระอึสระอือ
ดูนี่
เอ้ายุงเหรอลูกโอ้มดมด มด
เข้ามานี่
อืม ได้ยัง
เข้าไหน
ได้ยังได้ยัง อืมยุง ยุงเยอะ
เข้ามาจ้า เข้ามาค่ะ ไปแล้ว อ่ะหนูน้อยอ่ะอ่ะ ถ้าเอาหนูหน่อยจ้า
อืม
ถ้าบอกหนูนี่เอง
อืมสระออยู่นี่เอง
หายจะออกเหาะ
อ่าแล้วสระอ
หนูนี่เอง
เอออยู่นี่เอง
หาหาหนูไหน
สระอะอยู่นี่ เปิดดูสิ เปิดดูหน่อยเห็นไหม เห็นสระออ้าวไม่ใช่พอต้องพูดตาโตต้น เอาใหม่สิ
เอาใหม่สิ
ใหม่สิ สระอยู่ไหน
เอ้าไม่ใช่
นี่พลอยไม่ให้ทำอะไรลูก ไม่ให้อึเหรอ
น้องอยู่ไหน
เอา
แต่หนูน้องนี่อยู่นี่เอง
อ๋ออยู่นี่เอง
หาย
หายอีกแล้ เหรอ
น้องไหน
สระอะไรมั่งนะ
จะไปมั่ว
อืม
อะอยู่ในอะ
เออสระอะอยู่ไหนสระอะ
ที่ ตัวจะอะตาดูที่
อ้าวหาดูสิ
ตาตา
หาสระแอดูสิ
เอาลูกไก่เหรอ ลูกไก่เหรอ
อ๋อไหนเออหาคุณตาโจยแล้วเหรอ
นี่นี่
อันนี้มันดิบ กินไม่ได้นะเผ็ดด้วย พริกเผ็ดด้วย ไม่เอาไม่เอาพริกเผ็ด ไม่ไม่ได้หนูกินนี่ ลูกชิ้นเนี่ย โอ้ย อืม ตอนนี้ คนหนึ่งเบงอยู่
นะครับ
ใครกินเขา
อ้าว
อ้าว
ทำที่มา
อ๋ออ๋อเช็ดหน่อยลูกอ่ะเช็ดเอง เช็ดหน่อย เช็ดหน่อย
ไม่
นี่ไงขาน้องก็ทำเปื้อนเลยโอ้ยทำน้องเพชรเปื้อนเลย น้องเพชรของพี่พลอยเปื้อนเลย น้องเคยกินเข่าบ่ผู้หนึ่งกับผู้หนึ่ง ข้างเทียขี่พร้อมกันพี่น้องเอ้ย ถึงแต่ว่ากินเข่าแม่นหลด เปื้อนเลย พลอยทำเปื้อนหมดแล้ว เออจะได้ไปอาบน้ำ เสร็จแล้วค่ะ ทิ้งตรงนี้ค่ะ